แต่พวกเราถ้าว่างเมื่อไหร่ เครื่องพลังงานตัวนี้มันสามารถไปควบคุมได้ เพราะเครื่องพลังงานเนี่ยมันรู้ ว่า มันเป็น เหมือนกับเขาเป็นพวกเดียวกันอ่ะ เป็นพวกเดียวกัน มันมีธรรมธาตุที่เป็น อย่างใน หลอดสุญญากาศเนี่ยหลอดสุญญากาศ electron tube มันมีสุญญากาศอยู่ สุญญากาศก็คือไม่มีอากาศอะ ลักษณะมันคล้ายๆมันจะเป็นลักษณะเดียวกับ อวกาศนะ นั้น มันจะมีลักษณะของ อนุภาคที่มัน แตกกระจายออกไปแล้วกลายไปเป็นคลื่นพลังงานคลื่นก็มี จากคลื่นเป็นอนุภาคก็มีมันมีอยู่ในนั้นแหละ ในหลอดสุญญากาศที่อยู่ในเครื่องพลังนั่นแหละ มันมีการกระเจิง กระจายออกไปเกิดดับเกิดดับ แต่จิตเรา พอจิตของเราไปกระทบปุ๊บ มีการกระทำของจิตมีการกระทำของจิตหมายถึงมีเจตนามี เจตนาผัสสะมนสิ นมัสการ เจตนาผัสสะนมัสการตัวเนี้ย ถ้ามีตัวนี้มาไหนพวกขึ้นมาปุ๊บนะ ไอ้พลังงานตัวนี้มันหายเลยมันทำงานก็มันไม่ได้ เนี่ยเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทดลองอะใช่ไหม ยิงอนุภาคไปดิ ผ่านช่องว่าง แล้วมันไปปะทะกับฉากใช่ไหม ไอ้พอยิงไปเรื่อยๆ มันกลายไปเป็นคลื่น แต่พอเอากล้องจะมาถ่ายปุ๊บเฮ้ยกูจะถ่ายมึงแล้วนะอย่างเงี้ยนะ อ้าวมันไม่แสดงคลื่นออกมา มันกลับกลายเป็นอนุภาคอย่างเงี้ย มีการกระทำของจิตเมื่อไหร่ปั๊บคือถ้าไม่ว่างเมื่อไหร่อะเธอควบคุมฉันไม่ได้ประมาณนี้ ถ้าเธอไม่ว่างเธอควบคุมฉันไม่ได้ และตอนนี้ก็ยังไม่มีใครควบคุมได้หรอก นอกจากว่า เราสร้างสภาวะว่างจริงๆให้ตรงกับตรงนั้นที่มันว่างแหละ เราโปรแกรม ในความว่างเข้าไปโปรแกรมเข้าไปกับความว่างนั่นแหละ ถึงจะไปควบคุมตรงนั้นได้ อันนี้มันเป็นเทคนิค ที่นักวิทยาศาสตร์ก็ เขายังไม่เข้าใจยากมันเข้าใจยากตรงนี้มันเข้าใจยากจริงนะพุทธศาสนาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเข้าใจง่ายนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยเวลาเราเรียนธรรมะใช่ไหม เริ่มต้น สมัยมาสเตอร์บวชใหม่ๆก็จะเขามีนวโกวาทเล่มหนึ่งให้เราอ่านสอบนักธรรม ตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก ขันติโสรัจจะหิริโอตปะสติสัมปชัญญะเนี่ยท่องกันไป เนี่ย ทำท่องไป มันก็เข้าใจไม่ยากไงขันติโสรจะขันติคือความ อดทนโสรจะเนี่ย อะไรอะ เสงี่ยม เดี๋ยวนะ ขันติโสรจะใช่ไหมหิริโอตปะเนี่ย ความละอายต่อบาป หิริความละอายโอตปะ อะไรนั่นแหละมันมีขันติโสรจะหิริโอตปะสติสัมปชัญญะสติ ระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว แล้วก็มีไปเนี่ยทำสองข้อสามข้อ สามข้อก็อนิจจังทุกขังอนัตตา ศีลสมาธิปัญญาอะไรที่เป็นสามสามสามก็จะมีเยอะแยะ สี่ก็มีเยอะแยะอิทธิบาทสี่ พรหมวิหารสี่ แล้วก็ อะไรสี่ อริยสัจสี่อย่างเงี้ยแล้วก็ท่องไป ท่องไปสอบ ไอ้ห้าก็มีพละห้า